สวัสดีครับ มาดูน็อคแชมป์กันนะครับ น็อคแชมป์ไม่มีคู่เทียบนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วหาซื้อไม่ได้ งวดนี้มาก็เอามา ลงใหม่เด้อ ไปติดตามตรงไหนก็ แคปหน้าจอไปเด้อ ชุดหยุดโลก จัดไป ไปติดตามอยู่ก็แคปไว้เด้อ นี่ครับ กำลังเดินอยู่ดีๆงวดที่แล้วขัดตอน ก็เลยไม่รู้จะไปเอาที่ไหน เลย แคปไปเลยนะครับ อาจารย์เนี่ยอาจารย์ธวัชชัยนี่ก็เข้าดีนะครับ นี่เหมือนมาเริ่มต้นใหม่ ถ้ามันขาดตอน ว่าไก่เถื่อน เลขมันเยอะมากเลยเนาะ อาจารย์กอบเพชร อาจารย์มารวย แล้วก็อาจารย์ควันต้นโพกับ อาจารย์สว่าง ลุง มีสีโชค อาจารย์ ก้อง แล้วก็ สิทธิเดช แล้วก็ เลขเศรษฐี ดาว908 พรหมลิขิต ข้อเลขท้ายรางวัลที่1นะ วันนี้เน้น46นะแมว อันนี้เพชร ตามตรงไหนก็แคปหน้าจอไปเด้อ เชิดชู ข้ออะไรวะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ น็อคแชมป์สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ